ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับอจวนแล้วครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิง ต้นยางนาคือเก่าครับผมช่วงนี้กำลังฮอตฮิต ต้นกล้ายางนามีคุณค่าดั่งทองคำ ขาดตลาดแน่ครับช่วงนี้แต่อจวนบ่ขาดครับ เป็นอย่างจังหวางสั่นติ ปีว่างหันขายบ่ออก หลายสวนขายบ่ออกแล้วก็เลยบ่เพาะหลาย พอมาต้นปีนี้นะครับรู้สึกว่าสิรับความนิยม สินค้าก็เริ่มที่ดึงหน้าบ่ถึงหลัง บางคนก็เอาไปขาย เพื่ออัพราคา จิปาถะครับพี่น้องครับแต่อจวน มีให้พี่น้องได้เลือกใช้บริการเสมอครับ ต้นกล้ายางนาถุงเพาะ2x6 ถุงมาตรฐานครับถุงเล็ก แต่ก่อนก็ความสูงที่60 ถึง 90 เซน บอกขายพี่น้องต้นละ10 บาทแต่ว่าก็เริ่มที่ลดหน่อยถอยลงไปแล้วครับผมเพราะว่าออกหลายแล้ว บางคนก็เอาไปไว้ เพื่อส่งต่อ บางคนก็ เอาไปปลูกเอียงอีครับผม แต่ว่า กับอจวนนี่มีให้เสมอ แต่ว่าต้นยาวต้นสูงก็เริ่มที่เหลือน้อยแล้วครับผู้ใดสั่งตอนนี้ก็อาจจะได้ การผู้ใดคิดหลายก็ อาจจะได้ต้นน้อยครับผม แต่ว่าก็ดีคือเก่าครับคุณภาพคือเก่า นะครับปลูกต้นยางนาว่าแต่จะเอาหากขึ้นฟ้าบ่มีตายครับพี่น้อง <laughs> ปลูกต้นยางนาบ่หากขึ้นฟ้าบ่ตาย ผู้ใดสนใจ สั่งซื้อเลยครับบ่แม่นว่าทักมาสนใจสนใจอยู่ไหนอยู่ไหน บ่ได้ปลูกจักเทื่อครับพี่น้องครับเวลาอจวนตอบไปแล้วกับมิตรจันลั่น มาพิมพ์โพสต์ว่าสนใจตอบไปแล้วจักว่าไปไส <laughs> คันพี่น้องสนใจ สั่งครับรายละเอียดข้อมูลเอาลงไปในโพสต์เอาลงไปในคลิปเรียบร้อยแล้ว สนใจซื่อๆบ่มีประโยชน์พี่น้อง สนใจแล้วสั่งครับ ปลูกต้นยางนา สร้างรายได้สร้างเงินตราในอนาคตนะ อนาคตสิเป็นเศรษฐีครับปลูกแล้วบ่ต้องไปให้อาหารมันคืองัวคือควาย บ่ต้องหาหญ้าหาน้ำให้มันกินปลูกช่วงนี้เป็นฤดูฝนพอดี ปลูกแล้วเขาสามารถเจริญเติบโตได้เลย เจริญเติบโตได้เลยครับใหญ่ไว้ครับพี่น้องครับโดยเฉพาะต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่าไมโครไลซ่า ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีได้เร็วกว่าปกติถึง3เท่าตัว บ่ธรรมดาเด้พี่น้องบ่ธรรมดาดังนั้นพี่น้องสนใจ อยากสิหาเงินใส่หลังจาก ช่วง เกษียณงานนะครับเกษียณงานหรือช่วงที่พี่น้องเมื่อยล้าอยากเศร้าเหตุการณ์เหตุงาน ไปนอนพักผ่อนอยู่บ้าน เฮาก็สิมีต้นไม้หมู่นี้แหละครับขายหาเงินใส่ ต้นหนึ่งเนี่ย สามารถสร้างรายได้จากต้นละ10 บาท20 บาทอาจจะได้เป็นหมื่น 20,000ครับพี่น้องครับ อย่างน้อยนะต้นละหมื่นแน่นอน สมมติว่าพี่น้องปลูกต้นหนึ่งต้นละหมื่น คันพี่น้องปลูก10 ต้นล่ะครับก็แสน คันพี่น้องปลูก100 ต้นล่ะครับล้าน ปลูก100 ต้นตายซะเครื่องหนึ่งเหลือ50 ต้นมันก็ยังมีเงินที่เก่าครับ บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายครับ ว่าแต่เขาอย่าเอาฮากเขาขึ้นฟ้าบ่ตายครับพี่น้องครับ เผลอแป๊บเดียว ต้นกล้ายางนาพวกนี้ก็จะโตเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สามารถขายป้อนโรงเลื่อยได้สบาย ผู้ลางคนก็มีแต่คิดยาก เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ตาย ปลูกใหญ่แล้วสิไปขายให้ไผจั่งซั่นจั่งซี้ มีแต่ปัญหานะพี่น้องเนาะ กะจักสิว่าจั่งใดครับ กะอยู่ซื่อๆเนาะครับเนาะ มันจั่งบ่เมื่อยบ่ล้า จั่งบ่ได้คิดหลาย <laughs> ปลูกต้นยางนานะครับ ถิ่มไว้แป๊บเดียวครับ เป็นเศรษฐีแน่นอน เป็นการฝากเงินออม สร้างเงินเก็บไว้กับการปลูกป่า สร้างความร่มรื่น สร้างโลกสีเขียว สร้างอากาศให้กับเจ้าของ เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิต มีแต่ประโยชน์ครับพี่น้องครับ ปลูกไว้จั่งใดก็ได้หมด ดีแน่นอนครับพี่น้องครับ ต้นกล้าที่เหลืออยู่ ณ ตอนนี้ ความสูงของเขาจากปากถุงก็อยู่ที่ 60 เซน 70 เซนพี่น้อง แต่ว่ารุ่น 70 เซนถึง 90 เซนก็สิลดน้อยถอยไปแล้ว เพราะว่าผู้ใดก็อยากได้ต้นสูงครับเนาะ ผู้ใดสั่งก่อนกลางสิได้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ 60 เซน 70 เซนอยู่ครับพี่น้องครับ ขี้ร้ายสุดคือ 50 เซน กะมีให้พี่น้องได้คือเก่าครับ สั่งเป็นพัน สั่งเป็นหมื่นก็ได้หมดนะ คนลางคนสั่งไปทีละห้าต้น 10 ต้น โอ้ย มายอมแท้เนาะ สนอก <laughs> ผู้ใดสนใจฟ้าวตัดสินใจครับ อย่าคิดโดน คิดโดนคือซ้า คิดเล่นคือบ่มีประโยชน์ สนใจซื่อๆเนาะ บ่มีประโยชน์นะพี่น้องเนาะ สนใจต้องสั่ง สั่งต้องปลูก ปลูกแล้วดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดสนใจจั่งใดแบบใด สอบถามได้ครับ โทรมาถามได้ มีแต่พิมพ์มาสนใจ สนใจในเฟซบุ๊กเอ่ย ในเพจเอ่ย ในยูทูบเอ่ย บัด อจวน ไปตอบแล้วก็ว่าเป็นตอบทันทีอยู่นะ สนอกก็บ่เห็นว่าจั่งใด ก็คือเพิ่นถามเล่นๆหัวตี้ สนอก ผู้ใดสนใจฟ้าวตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยางนาต้นละ 10 บาท 20 บาท บ่แพงคือต้นทุเรียนพี่น้อง <laughs> คนสารคามปลูกไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ อนาคตเป็นเศรษฐีแน่นอนครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมานะครับเนาะ ทั้งเชื้อเห็ด ทั้งกล้าไม้ บ่แม่นสิมีแต่ยางนาเด้ แต่ว่าต้นยางนามันเป็นราชาของไม้ป่าในยุคนี้ ออกง่ายครับ ออกง่ายขายคล่อง อนาคตรวยแน่นอน ขออนุญาตฝากเบอร์ครับพี่น้องครับ 0814834096 0814834096 0833388990 0833388990 สองเบอร์ครับพี่น้องครับ ติดแท้แน่นอนนะครับ คันบ่ได้รับก็ได้โทรกลับในเวลาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากสิปลูกกล้าไม้ ผู้ใดอยากสิปลูกยางนา บ่ว่าสิเป็นยางนาธรรมดาต้นละ 10 บาทครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นยางนาใส่เชื้อเห็ดป่า เริ่มต้นที่ 20 บาทครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจจั่งใดฟ้าวตัดสินใจครับพี่น้อง อย่าประวิงเวลา เดี๋ยวจะพลาดโอกาสและนาทีทอง ผู้ใดสนใจฟ้าวสั่งด่วนๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ